หน้าตาแจ่มใสขึ้นมากค่ะ เข้าทำบวชชีถึง2รอบเปลี่ยนเป็นคนใหม่ป๋าต๊อบสลับคาบเพย์บอยหลังจากที่พบรักกับปีใหม่ค่ะ ต้องบอกว่าความรักครั้งนี้ระหว่างป๋าต๊อบและปีใหม่เนี่ยมากกว่า 11 ปีแล้วนะคะ รู้สึกโชคดีและภูมิใจที่ได้มาอยู่ในชีวิตของอีกฝ่าย ก็เป็นอีกหนึ่งคู่รักค่ะ คบหากันมาอย่างยาวนานสำหรับคู่ของนักแสดงสาวปีใหม่และป๋าต๊อบนั่นเอง ทั้งคู่ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กันท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในช่วงแรก แต่ทั้งคู่ก็ฝ่าฟันในช่วงของวิกฤตต่างๆมามากกว่า 11 ปีได้แล้วค่ะ ล่าสุดปีใหม่ได้โพสต์ภาพป๋าต๊อบที่กำลังนั่งทำงานอยู่ และเขียนแคปชั่นสุดซึ้งค่ะ ใจความว่า 11 ปีที่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง 11 ปีที่ไม่เคยหยุดแก้ไขตัวเอง 11 ปีที่ยังตั้งใจฟื้นฟูตัวเองและช่วยเหลือคนอื่น ใหม่ภูมิใจและคิดว่าตัวเองโชคดีมากๆ ที่ได้อยู่ในชีวิตที่รักนะ เลิกสิ่งมึนเมาทุกชนิดมาได้ 11 ปีแล้ว เก่งมาก ภูมิใจที่สุดเลย หลังจากดาราสาวโพสต์ภาพ แฟนๆเองเนี่ยก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคู่รักคู่นี้ด้วยค่ะ